สวัสดีค่ะ ตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Kaijin ส่วนมากก็คือ food blogger นะคะ ก็มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราที่ได้มาร้าน Kaijin นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่แพร is hungry นะคะ ที่ชวนเรามาด้วย เราก็ติดสอย
ชวนเขาชวนโนมา
ไม่ได้ชวนนะ <laughs> เราขอเขามาด้วย
เป็นร้านของเชฟตั้มที่แบบว่าเราอยากรู้จักกับเขามากแล้ว แต่เขาก็คงไม่ได้อยากรู้จักเราหรอก <laughs> ใครเคยดูช่องพี่ดีเจภูมินะก็จะเห็นพี่เขาบ่อยๆกับในการแบบหัวครัวทัวริงคนหัวครัวอะไรเงี้ยที่แบบว่าพี่เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาตกปลาเขาก็แทรกสาระตลอดเวลาทำอาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราก็เป็นแฟนคลับเขาคนหนึ่งนะฮะเราก็อยากจะมาลองชิมฝีมือเขาว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน Kaijin นะครับ ครับผม ผมตั้มธนกรแจ้งเร็วนะครับ คุณจะได้ทานอะไรให้ท้องทะเลเป็นผู้กำหนดนะครับ สำหรับคอร์สแรกของเรานะครับจะเป็นวัตถุดิบที่เรียกว่าในยุคสมัยอโยธยาเนี่ยเคยมีกษัตริย์ท่านหนึ่งทรงโปรดที่จะเสวยขณะที่ออกกฎหมายมาว่าสามัญชนไม่คู่ควรที่จะทาน เพราะนั่นคือปลาตะเพียนขาวนั่นเอง เพราะปลาตะเพียนขาวของเรานะครับจะเป็นปลาตะเพียนขาวขนาดเล็กที่เราคัดสรรมายัดไส้ด้วยไขมันของปลาเก๋า
เป็น feel แบบปลาแห้ง กรอบ
นามะคากิ shooter นะครับ อันนี้คือหอยนางรมฟินิแคลจากฝรั่งเศสนะครับที่เรานำมาเป็นๆนะครับ แล้วก็เสิร์ฟกับดาชิพอนสึนั่นเองนะครับ แล้วก็ infuse รสชาติไปกับสาเก ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยจะช่วยในการทำให้เราเจริญอาหารมากขึ้นเบาๆนี่เราใช้น้ำแข็งแห้งเป็นพาหนะในการนำกลิ่น อันนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมที่ผมออกแบบมาเองนะครับกับทีม เป็นกลิ่นน้ำหอมของนิชดาธานีเองนะครับ
มาตัวนี้เป็น aperitif ก็คือเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อย หรือที่พี่เขาถนัดคือค็อกเทลนั่นเอง เป็นทางที่เราถูกใจ ก็เป็น oyster shooter นะ ข้างบนเขาจะเป็นไวน์ granita ที่ทำมาเป็นไอติมพร้อมกับพอนสึ ไป อืม ดีก็จะเป็นมิติรสชาติก็คือมันจะเป็นเหมือนกินเวลากินหอยกับพอนสึแต่ตัวนี้มันจะได้สะดุดถึงความหอมจากตัวที่เขาน้ำหอมที่เขาเทลงมาเป็นอโรมาก่อน แตะเข้าที่จมูกปุ๊บกลิ่นพอนสึ กลิ่นหอยรวมๆกันแล้วตบด้วยตัว granita ไวน์มันจะออกหวานๆหอมๆแบบ feel แบบสดชื่นอ่ะทั้งหมดก็คือทั้งคำมันคือสดชื่น เริ่มต้นได้ดี ตอนนี้ลิ้นเริ่มเคลียร์แบบ น้ำลายเริ่มไหลอะพร้อมจะกินคำต่อๆไปเออ
คอร์สต่อไปที่เราจะเสิร์ฟนะครับ อันนี้คือเรียกว่าเป็นสลัดปลาดิบสไตล์ยุโรปอเมริกาใต้เรียกว่า ceviche นั่นเองนะครับ ceviche เอกลักษณ์เนี่ยคือซอสที่สดชื่น เรียกว่า vinaigrette นะครับ ซึ่งตัวซอสเนี่ยเป็น Rice vinegar จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผสมกับสต๊อกดาชิและปรุงรสชาติต่างๆคือเราอยากเพิ่มความเย็นเข้าไปอีก โดยการเอาซอสตัวเดียวกันนะครับมาขึ้นเป็น granita นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เพิ่มผิวสัมผัสและกดอุณหภูมิเนื้อปลาให้สดชื่นยิ่งขึ้นเข้าไปใหญ่ที่หรือความหลากหลายของสายพันธุ์เนี่ยคล้ายกันประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบห้าแต่ว่า
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมแบบ
ถ้าไม่หลายๆชนิดเนี่ยถ้าไม่เป็นปลาที่ชาวประมงเช่อยู่แล้วเนี่ยก็คือเป็นปลาเนื้อขาวกับ
งา อืมซอสโดยรวมหอมมากเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอม
ซอส นี่คือมะระดองแต่เอาไปดองในน้ำส้มสายชูสไตล์ญี่ปุ่น เป็นโชยุซอสที่เรา blend เองเป็น blend โชยุของเรานะครับ ที่มีการปรับรสชาติให้เหมาะกับเนื้อปลาในค่ำคืนนี้โดยเฉพาะสำหรับคอร์สต่อไปจะเป็นซาชิมิ platter อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับฝั่งสีแดงจะเป็น hardtail scad หรือว่าปลาแห้งไก่ อยู่ในตระกูลคล้ายๆพวก จะบอกว่าเป็นพวก trevally มีความคล้ายชิมาอาจิก็ใช่ จะไปใกล้ๆตระกูลสครอม Scombridae พวกทูน่าแล้วแต่ยังไม่ถึงดีก็ยังไม่แดงจ๋านะครับ ยังออกอมชมพูอยู่ อันนี้เป็นปลาจากทางสุราษฎร์นะครับ เสิร์ฟมาคู่กับปลาเนื้อขาว อันนี้คือโคเบียหรือปลาช่อนทะเลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาที่ชินเคจิเมะตามมาตรฐานของเราที่ส่งมาจากทางบางเสร่อันนี้เป็นปลาที่ผ่านการบ่มมาแล้วทั้งคู่นะครับระยะเวลาประมาณไม่เกิน ห้า วัน เกือบจะเรียกว่าผมให้ขั้นต่ำประมาณสักเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ข้อมูลเราไม่แน่น เรามากินอย่างเดียวมาชิมกันเลยดีกว่า
แต่
เนื้อแน่น
เราจะไม่ได้ทราบ flavor profile ที่แตกต่างได้
อาจจะแอบมี กลิ่นกลิ่นปลาแต่แบบไม่ใช่กลิ่นเหม็นๆนะกลิ่น
ผมเคยทำ trial and error แบบชัดเจนเลยก็คือ
ปลาแบบดีๆนิดนึง
รอบหนึ่งเฮ้ยปลาตัวนี้มันไปกินปูมา
เนื้อจะใกล้เคียงกันแต่เหมือนมันจะลื่นๆกว่าเออมันจะมี
ปูออกมากขึ้น ตัวนี้กินหอยมามีความกลิ่นคล้ายๆหอยแครงหน่อยๆตัวนี้กินสาหร่ายก็ได้เลยเพราะ glutamate component เนี่ยเยอะมากถ้าเป็น invertebrate หรือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยพวกนี้เหมือนกับ
รู้สึกเหมือนจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของปลา เหมือนจะแบบ เหมือนจะคาวแต่มันไม่ได้คาวกลิ่นคาวไม่มีตัวเนี้ยอยากลองมาก ปกติจะเป็นขิงดองฮะ มะระดอง
ปลาหรือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังต่างๆนะครับทำให้สภาพใกล้เคียงสดหรือเป็นเนี่ยยิ่งดี
อันนี้โนน่าจะชอบ เปรี้ยว
นะครับเพราะฉะนั้นปลาหมึก
ไม่ขม อืมอร่อย
หอย ต่างๆส่วนใหญ่นะครับ
ตัดรสได้ดี
ถ้าคำว่า Omakase นะครับหรือว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่มีสิ่งนี้ก็อาจจะรู้สึกไม่ complete นะครับก็อันนี้ยังเป็นเกรดนำเข้าครับอันนี้เป็นพันธุ์มุราสกินะครับซึ่งนิยมทานในช่วงของฤดูร้อนตอนนี้เราจะเสิร์ฟมากับเป็นขนมปังนมฮอกไกโดที่เราอบเอง in house นะครับ top ด้วยเป็นพาเต้อังคิโมะเป็นตับปลาอังโกะหรือ monkfish นั่นเองนะครับ top ไปด้วยเป็น dill นะครับเป็นผักชีลาวและดอกเข็มป่านะครับอันนี้ถ้าไหวแนะนำให้ยกทานในคำเดียว ถ้าจะกัดก็ระวังหอยเม่นร่วงนิดนึงนะครับความจริงเราเน้น
คำเดียวจบ
การทำเมนูที่เหมือนว่า progressive มากกว่าเป็น traditional omakase ใครสะดวกใช้มือก็จะคล่องตัวกว่านะครับ
ขนมปังหนึบกรอบ หอยละลาย หวานกินออกแนวกระเทียมกระเทียมนิดๆ Very good คำนี้ดี
Blowtorch Blue Flame ไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีระดับแน่นอนไฟสีฟ้าจะร้อนกว่าสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้มีการ caramelization ด้านบนตัวเนื้อปลาเนี่ยให้มี Maillard reaction หรือความเกรียมที่เกิดจากน้ำตาลไหม้เนี่ยออกมาไวกว่า โดยที่เนื้อปลาไม่สุกเท่าที่ควร อันนี้คือปลาดุกนา แล้วก็เป็นปลาดุกนาที่มาจากทะเลสาบนิชิดาธานีเราเอง อันนี้เราเอาไปซูวีนะครับ เป็นเวลาประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ กับซอสคาบายากิซอสสไตล์หวานที่เราขึ้นกับก้างของปลาตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็หัวกับเศษเนื้อต่างๆเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยเราไม่ทิ้งให้เสียเรามาสับละเอียดผสมกับแป้ง เอาไปทอดแล้วทำมาเป็นนูมาสุครัมโบนะครับ
อืมหอมมาก เนียนฟูนุ่ม ข้าวกำลังดี ตัวที่เขาโปะมาข้างบนอ่ะกรอบๆส่งกลิ่นหอมคำนี้ดีเนื้อแน่น ชอบนะ ถ้าไม่บอกอ่ะถ้าไม่บอกเลยเราไม่รู้มาก่อนอ่ะเราเซอร์ไพรส์มากว่ามันคำนี้มันเฮ้ยมันวัตถุดิบมันอยู่ใกล้ๆตัวแค่นี้เหรอ
ไม่มีใครกินน้อยใช่ไหมครับ
ดี
นี้จะเป็นฮัตตะหรือว่าปลาเก๋านั่นเองนะครับนี่เป็นปลาเก๋าดอกดำที่เรานำมาเป็นๆจากทางแสมสารนะครับ เรามาทำการอิเคจิเมะใน Fish Lab ของเราและวันนี้เนี่ยเป็นปลาที่ใช้เครื่อง dry age ที่สั่งทำปรับอุณหภูมิตั้งแต่ที่เยอรมันมาเลย วันนี้เราเสิร์ฟมา dry age มาแล้ว หก วันนะครับกับสมุนไพรที่เรียกว่าว่านสาวหลงที่เราปลูกเอง ส่วนข้างบนนะครับอาจจะเคยได้ยินคำว่ายูสุโคโชยูสุโคโชเนี่ยจะเป็นเทคนิคญี่ปุ่นในการเอาพริกแกงเกลือถนอมผิวส้มยูสุไว้เราเอาแง่คิดเดียวกันมาใช้กับมะกรูดที่เราปลูกเองครับ เพราะนี่คือมะกรูดโคโชนะครับผมอ่าแล้วก็ทาด้วยซอสนิกิริของเรานะครับ
กลิ่นโคตรไทยเลยกลิ่น smoke เข้ามาก่อนแล้วก็ตามด้วยกลิ่นมะกรูดเนื้อปลามันจะแน่นตอนนี้คำทั้งคำมันเหมือนแบบเคี้ยวที่มันหนึบๆอ่ะ
พอดีเราเขาไม่ ทำสต็อกไว้นะครับใช่
ติดเพดานอ่ะมันจะมีรส
ก็ปกติที่ทำสเกลร้อนสด
เปรี้ยวหวานจากข้าวนิดๆแต่รส
เขาจะเอาสาเกเกรดแบบ
ข้าวไม่ได้จัดมาก
ไปที่ว่า
เออนี่ดีไม่มีกลิ่นข้าวกลิ่นอะไรเลยกินทั้งคำเหมือนกินอาหารไทยแล้วดีๆแล้วอันนึงอ่ะ
เพื่อเพื่อให้มันหยาบโรบัสขึ้นนะครับถามว่าทานด้วยได้ไหม สดไม่ได้แปลว่าดีที่สุดเสมอไป แต่ถ้าเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยสดหรือเป็นยิ่งดี อันนี้เป็นกั้งแก้วจากทางพังงานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะน็อกปลิดชีพกั้งให้เข้าไปโดยไม่ทรมานในการลงน้ำทะเลอุณหภูมิติดลบ ก่อนที่จะเอาไปสะดุ้งในน้ำร้อนไม่กี่วิ แล้วทีนี้ก็มาลงน้ำทะเลอุณหภูมิติดลบอีกรอบหนึ่งความแตกต่างของอุณหภูมิทำให้เราสามารถเรียกว่าเนื้อกั้งมัน contract กระทันหัน แกะเปลือกออกมาได้โดยที่เนื้อกั้งอยู่ในระดับประมาณว่าดิบเลย เปลือกกับหัวเราไม่ทิ้งให้เสียก็เอาไปผัดกับน้ำมันทำเป็นน้ำมันหัวกั้งนะครับอ่า infuse มาก็ top ข้างบน เพื่อให้มีกลิ่นของตัวกั้งกลับเข้ามากขึ้นนะครับและซอสที่เราใช้เนี่ยเหมือนเดิมเพราะมาจากกั้งแช่น้ำปลาเราเลยเปลี่ยนซอสเป็นน้ำปลาหวาน reduction ครับ
อืม คนลุกตอนนี้คนนึงนะ คนลุก ใครเคยกินพวกกุ้งดองน้ำปลากั้งดองน้ำปลา feel จะประมาณนั้นกรอบเด้ง เฮ้ยมันหอมบอกไม่ถูกไม่รู้จะใช้คำไหนคือแบบ feel มันหอมอ่ะอืมดูหน้าเอาแล้วกัน นี่
โนอร่อยไหม
โอ้โหจะแบบ
พี่สโนว์ต้องสีหน้าหน่อยนะ
อืม
หอยชักตีนนะครับ เป็นหอยชักตีนลวกนี่เป็นหอยชักตีนเป็นนะครับที่มาจากทางบางเสร่เช่นเดียวกันเป็นหอยที่ชาวประมงเก็บด้วยมือนะครับและอีกส่วนคือเอ็นหอยจอบนะครับตัวนี้เราเสิร์ฟมากับซอสเรียกว่าโกมาเอะนะครับเป็นซอสน้ำมันงาขาวนะครับผมข้างบนเนี่ยก็มีเป็น edible flower ใบเล็บครุฑบีทรูทที่นำเข้าแต่ว่าอีกสองอย่างจากสวนของเขาเองนะครับและโฟมเนี่ยเป็นการใช้เทคนิคโปรตีนไขมันพืชเพื่อมา emulsify หรือตีเป็นซอส citrus ส้มซ่าและเลมอนให้ฟูนะครับเพื่อใช้ผิวสัมผัสที่สดชื่น
อืมหอมน้ำมันงาหวานหวานเผ็ดๆมิติดีนะนี่ คำนี้กลิ่นมาเป็นลำดับกลิ่นกลิ่นน้ำมันงาความหวานเผ็ดจากซอสแล้วเนื้อหอยเด้งๆจบ
ครับอันนี้จะเป็นปลาทอดน้ำปลาลุยสวนสไตล์ Kaijin อันนี้คือปลาอังเกยตัวนี้เราเอามาบ่มก่อนที่จะทอดน้ำปลาและเสิร์ฟคู่กับเครื่องลุยสวนซอสเครื่องแกงเป็น puree ทำจากแกงใต้นะครับและจะเสิร์ฟไปด้วยมอแรงครีมน้ำปลาหวานนะครับ
อู้มือแรงเขา แข็งกำลังดี ขึ้นยอดดี เดี๋ยวเราจะตักเครื่องตามทีหลัง อืม อืม เปิดมิติอีกแล้วปลากรอบกำลังดีแล้วแบบเครื่อง แกงกลิ่นชัดครบตัวเมอแรงจะออกเย็นๆใช่ไหมมันกินแบบกะทิอ่ะขอให้คำ อืมกินให้ครบในคำเดียว work work ที่สุด คำนี้แม่ง ดี
คุยกินยา
ทุกคำวันนี้มิติดีมาก ชอบชอบ
ครับวันนี้จะเป็นข้าวหน้าปูหรือคานิด้งสไตล์ Kaijin นะครับครับผมวันนี้เราเลือกใช้เป็นปูม้านะครับเป็นกรรเชียงปูม้าเกรดคัดพิเศษที่ปกติส่งออกอย่างเดียวอันนี้ผมกล้าบอกเลยว่าราคาส่งโลละพันเจ็ดเลยนะครับไม่ใช่ของถูกนะซึ่งแต่ก่อนนะเขาไม่ค่อยขายคนไทยกันเพราะว่าไม่มีใครสู้ราคาแล้วเขาเลยตีตลาดนอกอย่างเดียวเราใส่คานิมิโซะที่เราเคี่ยวเองนะครับเราเอามันปูเนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นแต่ว่ามาเคี่ยวใส่ความเป็นไทยเข้าไปโดยการเคี่ยวด้วยรากผักชีและน้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านเวเปอร์เข้าไปด้วยนะครับอันนี้เป็นหิมะไข่เค็มเป็ดปูดองน้ำปูดองของเวเปอร์เนี่ยมาแช่ไข่เค็มเป็ดไว้ก่อนที่จะผสมครีมและไข่ขาวนะครับและมีมุราสกิตัวเดิมนะครับกลับมา top ข้างบนให้นะครับผม เวลาไปญี่ปุ่นแล้วก็คอย
ในคำนี้ก็จะมีเนื้อปูมีข้าวที่ผัดกับเนยและมันปู
เดินอะไรเยอะๆว่าแบบ ช่วงที่ผมกิน clean อย่างเงี้ย
แล้วมีคานิมิโซะที่เขาทำเอง
จะละเอียดอ่อนกับไขมัน creamy ไปก่อน acidity ล้างปากแล้วคุณเริ่มใหม่กินได้ต่อ
อืม เนื้อปูแน่นสัส อืม โอ้
แล้วใช่ไหมครับ
เขาแบบเต็มเต็ม
แล้วบอกให้ผมสองคนแล้วนะ
อืม มิติมิติได้รับมาอีกแล้ว ข้าวสวย ยังร้อนๆอยู่แต่ตัวข้าวนุ่มหอมมาก แล้วก็ปูเนื้อแน่นสัตว์ เอาตรงไม่เคยกินเนื้อปูแน่นๆเท่านี้มาก่อน หอมหอมหอมพริกแบบแนวซีฟู้ดหน่อยๆตัวมันปูที่เขาทำมาแบบ กลิ่นมันจะอวนอยู่ในเนี้ยตีรวมกับ อูนิที่มันเป็นครีมครีมหวานๆแสงออกปากเราเลย
ซีฟู้ด ง่ายๆเลยนะ สำหรับคอร์สปิดท้ายเรานะครับเราจะปิดท้ายด้วยมิโซะซุปนะครับแต่มิโซะซุปของเราวันนี้เนี่ยจะเอาไป infuse รสชาติมาด้วยเครื่องต้มโคล้งสไตล์ไทย
ว้าว
นะครับเรา top ข้างบนด้วยนี่เป็นน้ำมันผักชีใบเลื่อยนะครับและข้างๆเนี่ยมีเป็นสาหร่ายวากาเมะนะครับจากประเทศญี่ปุ่นและเต้าหู้ไข่ที่เราตัดให้เหมือนกับ ต้นไม้น้ำเป็นเอกลักษณ์ของ Kaijin นะครับและมีผักหวานด้วยนะครับจากสวนผักของเรา
ออกแนวเป็นแบบใสๆเปรี้ยวแล้วก็แบบมีความหอมแบบจากเครื่องเทศ อะไรอย่างนี้แต่กลิ่นโดยรวมโทนต้มโคล้งเลย
นะครับอันนี้จะเป็นสาโทซาวนะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวแดงจากทางปากเกร็ดบ้านเกิดผมเองนะครับผสมกับใบเตยอ่อนจากสวนเราแล้วก็มีน้ำมะนาวครับกับไข่ขาวบางๆซะเยอะนะครับโดยการเอางบประมาณขายลูกเต่าที่บ้านที่เลี้ยงมาแล้วมันออกลูกเอาลูกเต่าไปขายจน
ดีอีกแล้ว เปรี้ยวหวานมันจะมีกลิ่นแบบ
เปิดร้านเอง
ข้าวคล้ายๆพวกใบเตยกับใบยะนาง
ครับก็ ออกจากเพรีเย่แล้วก็ไปได้ค่อนข้างดีครับแต่เสร็จคุณแม่
หอมแบบตอนกินแล้วมันหอมลึกแล้วทิ้ง
ไม่สบายใช่คุณแม่เป็นมะเร็งตอนนั้นก็เลยขอให้กลับมาเพราะคุณแม่เป็น
aftertaste ไว้แบบ ไม่ขม แต่กลิ่นหอมมาอยู่ค้างนานมาก
กลับมาช่วยพี่สาว นะใช่จังหวะนั้นก็
ดี
เลยแบบกล่าวสำหรับของหวานเราจะเป็นไอศครีม Royal Milk Tea นะครับ อันนี้แกะสูตรจากตู้ที่ญี่ปุ่นเลย Darjeeling Tea Earl Grey และ English Breakfast นะครับ ก็ใช้ Cacao Tape ของเราทำเองเช่นเดียวกันนะครับผม infuse กับนมมานะครับข้างล่างเป็นช็อกโกแลต almond crumble เราจะเสิร์ฟมาคู่กับไข่หวานของเราเป็นทามาโกะคาสเตล่าเค้กนะครับ เป็นสไตล์ที่ปั่นให้ฟูโดยไม่ต้องใช้แป้งนะครับ ซึ่งสิ่งที่มาแทนแป้งของเราในวันนี้ คือเอ็นของปลาเก๋าที่เราทำคอร์สไปก็เลยตรงนี้ครับเรารู้สึกว่ามันเป็น by product ที่ทุกคนทิ้งเราจะสร้างมูลค่าสร้างความคุ้มค่าให้กับตรงนั้นได้ยังไง ก็เลยเอาตรงนี้มาปั่นละเอียดแล้วก็เอาไปอบนะครับอ่าทำให้กลายเป็นคาสเตลล่าเค้กที่กึ่ง clean เพราะว่ามีน้ำตาลแต่ไม่ได้ใส่เกลือเลยนะครับอันนี้ความเค็มมาจากปลาล้วนๆเราก็ไม่ได้ใส่แป้งเลย
ชิมตัวนี้อย่างเดียวกัน
ครับปกติถ้าไป Omakase ร้านอื่นเขาก็ทำคล้ายๆอย่างนี้ไม่ใช่หรอครับ
จำ อันนี้รู้สึกว่าเนื้อเป็นไข่แต่ว่า ฟูหวานทำ ตัวไอติมนี่เจี๊ยบหวานเจี๊ยบแล้วก็กลิ่นหอมชา พุ่งขึ้นเลย คือมันยังมีมิติของมันนะกลิ่นชากลิ่นขนมปังกลิ่นไข่
กับเนี่ยครับเตรียมขึ้น ช่องใหม่เพื่อที่จะได้รีวิวขาย
เกิด
ที่เราแยกไม่ให้ทานน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมกันเนี่ยก็เนื่องจากว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดกรดของมะนาวอ่ะจะไปตัดความมันการเดินทางของมิติรสชาติเนี่ยอยากให้รับความมันให้เต็มที่ก่อน peak ก่อนเราใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนเป็นตัว
อืม
palate cleanser ล้างปาก
อืม
เพื่อที่ทำให้เรา refresh กลับไปทานได้ใหม่ เนื้อกุ้งที่เก็บถนอมมาดีและย่างอุณหภูมิที่ดีเนี่ยครับเราจะสามารถดูได้ว่าเนื้อกุ้งจะไม่ยุ่ยไม่ขาดและแยกออกจากกันพอตัดตรงโคนหางเนี่ยนะครับ
อืม
นะครับ
โอ้
เย้เค
แล้วก็ตัดตรงโคนหัว นะครับ
ปกติรูดมามันจะแบบขาดกลาง
Decadent scrumptious เนื้อกุ้งมันต้องมาได้แบบนี้ครับ
โอ้โห
เย้
ขอบคุณครับ
นี่คือวัฒนการที่ที่เชฟบอกว่าที่เชฟตั้มบอกว่ามันคือเตาที่
ใช่ครับซึ่งเอกลักษณ์ของเราเนี่ยครับ
อืม
ตัว
ไม่เหลือเลย
เตาเนี่ยคือความจริงอ่ะคือระบบเดียวกับเตาอั้งโล่
เออ
อืม
นะครับแต่ว่าเราอ่ะทำให้มันสามารถย่างกุ้งหลายตัวได้พร้อมกันเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมใช้เตาอั้งโล่เพราะรู้สึกว่าเป็นสูตรที่ลงตัวที่สุดตอนแรกลองคอมบิลองซาลาแมนเดอร์ลองนู่นลองนี่ รู้สึกว่ามันไม่ได้กลิ่นเตาอั้งโล่
อืม
แต่เสร็จพอใช้เตาอั้งโล่ย่างไม่ทันโดนลูกค้าด่า
อืมอืม
ก็เลยไปออกแบบเตาสแตนเลสคล้ายๆเตาบิโชตันมาทำ ไม่เหมือนเดิม
อืม
ก็เป็นเดือนเหมือนกันวันดีคืนดีอยู่ดีก็มองหน้า head chef ของเวเปอร์ก็แบบเฮ้ย จับเตาอั้งโล่มาทุบเลย ทุบเตาแล้วก็เอาเตาอ่ะโยนลงไป
อืม
กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของอ่ากุ้งเผาที่เวเปอร์นะครับคือถ่านของเราและเครื่องปั้นดินเผา
อืม
อ่าซึ่งผมเป็นคนเกาะเกร็ดอยู่แล้วเป็นเป็นมอญเกาะเกร็ด
เครื่องปลานิลเผาอืม
นะครับก็เลยอ่าไปให้ที่เกาะเกร็ดเนี่ยออกแบบพื้นอั้งโล่มาวางใต้เตา ย่างเพื่อให้กลิ่นนี้
อืม
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเราเรากินที่หลังสุดเลยใช่ไหมครับ
อ่าถ้าเกิดตัวมันกุ้งนะครับ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
คือตัวมันกุ้งเนี่ยอ่าครับผม
แสดงว่าเมื่อกี้ ผมผมกินผิดขอลองอีกสักตัวนึงได้ไหม หยอกหยอกหยอกครับ
อ่า ว่าเราเลือกใช้เครื่องปั้นดินเผาในการใส่น้ำจิ้มเป็นหลักเนื่องจากว่าทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำปลาเนี่ยโดยเฉพาะน้ำปลาครับจะมีกลิ่นอโรมาที่รุนแรงคุณสมบัติของเครื่องปั้นดินเผาที่ทั้งดีและไม่ดีคือมันซึม
อืม
พอมันซึมเนี่ยมันดูดกลิ่นลงทำให้กลิ่นน้ำปลาไม่โชยมาเตะจมูกแล้วเหม็นใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาใส่ซีฟู้ดจะไม่เหม็นถึงจมูกเราทำให้บรรยากาศเวลานั่งคุยเนี่ยสามารถคุยได้โดยไม่รู้สึกว่ามันมีกลิ่นตุ่ๆอยู่นะครับเวลาคุณมาเดทมาอะไรมันก็จะได้เหมาะสมมากขึ้น
อืม อ่า อ๋อ อืม
เชิญครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
มาครับยินดีครับยินดีอย่าเรียกเชฟเลยเขิน
<laughs>